ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับลิและเกม Wrong Floor นะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษฮาโลวีนเนาะ ก็จะไม่มีตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลย ก็คือจะเล่นให้เห็นสดๆเลย นะ คลิปนี้ไปดูกันเลย มา โอ้ย sensitive ก็ดีอยู่ ก็ไม่ขนาด เอ้ย แต่ปรับนิดนึงก็ดี โอเค <coughs> Can we like no อันนี้น่าจะห้องเราปะ แล้วอีกห้องหนึ่งอะกดได้ปะ Hi hello หมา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 ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรหมาหมา โอ้ย <laughs> โอเค โอเคพี่ชายเดี๋ยวขึ้นบันไดไม่ได้ ลงบันไดไม่ได้ กดลิฟต์ก็ได้ ยอมแล้ว โอ้โหเราอยู่ชั้น8เลยเหรอสูงมากเลยนะ กดอันนี้ได้ไหมกดอันนั้นได้ไหมกดถังขยะขโมยขยะขโมยกระป๋องกระป๋องอะไรละขวด ไม่ได้ ย่อได้ปะ ไม่ได้ไม่สามารถย่อไม่สามารถเอียงลำเอียงตัวไม่ได้ แล้วต้องไปชั้นไหนอะ เอา ชั้น8 ไม่ <laughs> ได้ไม่ได้ชั้นนี้เราอยู่โอเคชั้น5ฉันจะไปหาเพื่อน ที่อยู่ชั้น5ที่ฉันไม่รู้จัก นะ ไม่รู้ว่าเป็นใคร <coughs> ไปหาไว้ก่อน กด5ได้1เค แล้วอุ๊ย ยัง อยู่ในลิฟต์แทนได้ไหมอ่ะข้างนอกแค่ เห็นแค่นี้ก็ไม่น่าออกไปแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้ชั้นไหนล่ะคะพี่ พี่คะกดออก ขึ้นไม่ได้อีก อย่าปิดประตูใส่นะอย่าปิดอย่าปิดเค แล้ว พี่คะ เกมนี้มืดมาก เอ้ย เลื่อนไปทางนี้ เลื่อน อ๋อไม่ต้องกด แล้วมันจะเลื่อนเอง Hi my guy hello แล้วเราต้อง เปิดประตูได้ไหม เปิดไปในประตูล็อก <laughs> แล้วเราต้อง โอ๊ย ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าอย่าเพิ่งไป กดลิฟต์เอา need to อะไรนะเดี๋ยวนะ need to turn on the elevator generator of course เทคนิคเกมผีเนาะลงลิฟต์ลิฟต์พาเราผิดชั้นปุ๊บพัง ทันที logic เกมผี ใช่ไหมเขาเรียก logic ไหมเขาไม่รู้เรียกอะไรนั่นแหละแบบ อะไรที่ลีพูดอะไรอ่ะอันนี้มากนะทุกคนลีเป็นคนที่พูดเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ อย่าอะไรกับลีมากเลยฟังลีพูดไปเถอะ บลาบลางูงูปลาปลา โอ้ โอ้พี่อยู่มากี่ปีแล้วครับพี่ เราต้องเดินไปไหน ต่อนี่ปะ ฮัลโหล ติดชิดกำแพง ฮัลโหลอุ้ยยังถังดับเพลิง ถังดับเพลิงทำดับเพลิงถังดับเพลิงกลัวอะไร กลัวอะไร ไม่มีอะไรน่ากลัว เกมผีวันฮาโลวีนมันจะมีอะไรน่ากลัวใช่ไหม มัน ยัง แล้ว Hi hello ไม่มี flashlight เหรอ สวยเนาะ เฮ้ย เอาเฮ้ยบุกเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย กำแพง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  กำแพงมันอยู่อีกห้องหนึ่งมันอยู่อีกห้องหนึ่ง นั่นนี่คืออะไรอะ ไฟฉาย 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 มันไม่มีอะไรเนี่ย ดูเนี่ย ไม่มีอะไรเนี่ย กลัวอะไรตะเกีย กลัวอะไรไร้สาระหรือไม่มีอะไรเห็นไหม อุ๊ย สวย ตาสวยกันดีนี่ ตาสวยงามมากเลยน้อง ตาสีอะไรนะ ตาสี ออก ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าสวยดี ตากลมสวย ตาโตโต เนาะ คนตาสวยๆแบบนี้นะ ไม่กอด กลับไปที่เดิม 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 เข้าตู้ได้ไหมคะ พี่คะเปิด พี่ Hello โอ้ย แล้วเดินกลับไปที่เดิมด้วย ไม่ชอบเลย เฮ้ย ประตู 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 เดี๋ยว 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 เปิดไม่ได้อีก เดี๋ยว มีอะไรอยู่บนหัวไหม Hi what's up you guys พี่คะลุกขึ้นมาช่วยหนูก่อนได้ไหม ขอแรงกำลังเสริมหน่อย หนูไม่สามารถที่จะพิชิตอะไรแบบนี้คนเดียวได้ มันเป็นอะไรที่ stressful มากเลยนะคะพี่ พี่รู้ไหมคะพี่ Yo brother พี่ถือไฟฉายอย่างนี้เลยเหรอคะพี่ แทงกลางอกเลย โอ้ เอ้เอ้ what's that Yo brother โอ้ย ดุง โอ้ย โอ้ <laughs> สองรอบติด มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวนะ Maniac ไฮ2ถึง โอ้โห พี่สูงมาก 30 year old โอ้ เอาเป็นว่าเขาอันตรายแล้วแหละเนาะ แล้วเดินไปไหน แล้วเด้อ โอ้ย มือใคร มือใคร มือตัวเอง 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 กระป๋อง ขอได้ไหม ไม่ได้ เราต้องไปไหนต่อ เราต้องกลับไปทางเดิมอีกอะ อันนี้อะไรอะ นี่ โอ้ generator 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 เราต้องไปไงอะ ทำไงอะ Hi เอ้ย ประตูนี้ไม่เปิดตอนแรก ประตู อุ้ย อุ้ย โคตรสูงเลยพี่ พี่กินอะไรเข้าไปคะพี่ Yo hello my guy where are you? โอ้ยโอ้ย วิ่ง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  ไม่เอานะไม่ตามมานะ ตะโคด Behind the red carpet แล้ว red carpet อยู่ไหนอีก What do you mean red carpet bro? Hello hello Oh why is the song stop นะแหหยุดทำไมนอเพลง โอ้แล้วเพลงหยุดไปเฉยๆ พี่คะ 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 ประตูเปิดไปได้เสียงตกใจประตูด้วยนะประเด็น ไม่เอาจุกกูขึ้นมาจากหัวนะไม่เอานะ อะไรอ่ะ ไม่กล้าเดินอ่ะ จะโดนแห่อีกแน่เลยเดี๋ยวลดเสียงกันหูจะแตกจริงมันดังมาก มาดิชาวไทยกลัวอะไรใช่ไหมเราเป็นคนไทย ลูกหลานพระนเรศวรเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วใช่ไหมเรา red carpet อยู่ไหนอะ ดนตรีมาเดี๋ยวหา Where is the red carpet? The red carpet that like walk in the Met Gala or something like that ฮะ ฮัลโหล red car วาย เขาแปะหน้าเขาไว้ด้วย ห้องฉันอย่าจำไว้หนุ่ม Hi guys <laughs> ไม่ตลก อันนี้ดุ้งจริง ดุ้งแบบวิญญาณหลุดอะแต่แก ดุ้งจริงในความหมายคือวิญญาณหลุดเลยแต่แก หลุดหนึ่งวิ เดี๋ยว แล้ว red carpet มันเอ้ยแปล red carpet อยู่ไหนอะอะไรคือ red carpet carpet อยู่ตรงไหน carpet อยู่ที่ใด ห้องนี้ปะ เว้ เอ๊ะ พี่ไม่ขยับไม่ใช่เหรอพี่ พี่อย่าขยับสิพี่ พี่ขยับแบบนี้หนูใจไม่ดีนะพี่นะ Do you have like a ท่อฟาด you know เป้ง That would be an effective อาวุธอะ เป็นอาวุธที่อยู่ควรมีนะรู้ป่ะพี่ชาย แล้ว red carpet มันอยู่ไหนอะ ห้องนี้ก็ไม่น่าใช่ปะ ไม่ใช่หรอกแต่เข้าเหอะอยากรู้ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ห้องนี้ห้องไหนอะ เริ่มพูดไม่เป็นภาษาแล้วใช่พี่ชายเริ่มพูดไม่เป็นภาษาแล้วเริ่มพูดไม่เป็นภาษาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นภาษาเอเลี่ยนแทนไทยละ ชาวไทย เนี่ยทำเป็นเดินทำเป็นเดินวู้ พี่มีรหัสไหมคะ Bro, where is the red carpet, man? I'm so stuck นะ right now อ่ะ อันนี้คือ red carpet เหรอ ใช่ปะ มันไม่ red นะ มันไม่ดู red หรือว่าอยู่ห้องนั้นวะ ห้องเนี้ย ห้องเนี้ยเลยอะ ใช่ไหมฉันเข้ามาสองรอบแล้วเนี่ย red carpet อยู่ไหน มา หาเหอะครั้งเนี้ยไม่ต้องไปกงไปกลัว ใช่ไหมมีอะไรน่ากลัว เขาแค่บะจ้ำบะเราจะแบบว่า เฮ้ย อย่างงี้ ก็ให้เราตกใจดุ้งๆไปงั้นแหละ ไม่ทำอะไรเราหรอก ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่เหอะ อย่าทำอะไรกันเลย And where is the red carpet อ่ะ โอ้ย เจ็บหู ดังมากเลยนะเนี่ย เอาตรงทุกคน ลีไม่ได้พูดเล่นมันดังมาก มันดังแบบ โห บึ้มบั้มในหูอะ กับหูฟังใหม่ลีไม่ชินลีไม่ชินอย่าว้า Hello, hi, hello, my name is Livia. Hello, let's go. Yeah, let's go. What's up, brother? How's going? What's going on? แล้ว red carpet อยู่ไหนอะ Where is the red carpet เนี่ย หาไม่เจอจริงอะเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่ใช่ห้องที่พี่แกอยู่น่ะ ห้องนี้เหรอ ว้าวว้า กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว ผมยืนอยู่หน้าประตูนี้พี่จะทำอะไร ฉากเชดไหมนะไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเปิดประตูให้ โอ้ พี่ก็ใจดีเนาะพี่ก็ใจดีกับเราเกินไป <coughs> คือต้องเดินเข้าไปนั่งเหรอ ชูดอายอะ มันดูไม่ใช่ห้องที่เราควรจะเข้าไปอะชาวไทย มาอีกรอบ ลูกพระเจ้า สักอย่าง อ่ะ ไปฮู้ฮัลโหล เออ I'm inside and what you gonna do make me sit never มีอะไรไหมชาวไทย ผมอยู่ข้างในแล้วผมก็ออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ พี่ให้ผมทำอะไรเนี่ย เอ้ย ไอพยายามหา red carpet แต่ไอหาไม่เจอเนี่ย เอาจริง จะไปต่อยังไงเนี่ย เฮ้ยจะหาไม่เจอจริง red carpet อยู่ไหนเนี่ย จะได้ซ่อมไหมเนี่ย generator เนี่ยฮะ พี่คะ Where is the red carpet in question น่ะ Do you have a red carpet for me to borrow? Or maybe just give me password นะ ดีเลย ได้พาสผ้าให้พาสมานี่คือดีเลย อันนี้ไม่น่าใช่ carpet ป่ะ นี่มันไม้ ไม้แล้ว carpet อยู่ไหน Where was the carpet ฮะ มันก็น่าจะอันนี้แล้วป่ะ ไม่น่าจะ I cannot understand that นะ Red carpet อยู่ไหนอะ เอ้ย นี่เดินหานานจริง หรือมันจริงๆแล้วมันหลอกให้เราเดินหาปะ พี่ชาย Please wake up. I need an answer. Where exactly is the red carpet? Home? อันนี้คือเดินรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็น feel เกมนี้มันเป็น feel วน loop ป่ะ แล้วทีนี้แบบ ผีก็จะแบบเฮ้ยอย่างนี้ทำนองนั้น เฉยๆเลย แห่แบบแห่เฉยอะ แบบ no meaning no nothing อะ you know just like แห่เราอะ วู้ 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 เอ้ยหาไม่เจอจริงอะเนี่ย หาแบบทุกซอกทุกมุม Where is it? The red cabinet. Who said it's a red carpet, bro? How blind can you be? คือลิอ่านผิด แล้วทีนี้ก็งงว่าเออไอ red คาปง carpet มันอยู่ตรงไหน มันไม่มี มันคือ red cabinet ตู้สีแดง พี่ชาย does not read it carefully นะ This is how like I'm gonna คือโอกาสที่ลิจะแบบ เคยดูหนังผีปะเออ แล้วทีเนี้ยโอกาสที่ลิจะตุยเนี่ยสูงมากเลย L what how do you like L L อะไร What do you mean L L O V E หรือว่า L is for the way you look at me <laughs> โอเค L แล้วอะไรต่อ L หรือว่าไม่ใช่ cabinet นี้ cabinet อันไหนสักอันหนึ่งไม่ใช่ อย่าว่าอันที่เป็นลูกตาปะเออเดินกลับไป ไปค่ะ Now that we know it's a cabinet นะ ไม่ใช่พรมสีแดงหรืออะไรใดๆ มันคือตู้สีแดงนะพี่ชาย ถ้าลีได้แสดงหนังผีลีตุยคนแรกใช่ปะ <laughs> แบบความไม่ตั้งใจอ่านอะไรให้มันดีๆก่อนที่จะแบบเดินไปทั่วทิพย์ทั่วแดน คือคนแรกอะปิว เอาตรงไหม ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่มีแต่ลูกตา ใช่ มันมีแต่ลูกตาไม่มีอะไรเลย มันเหมือนจะมีแค่3ตู้ปะ ตู้นู้นตู้นี้ เดี๋ยว มีตู้นี้ตู้ในนี้มีปะ ในนี้ไม่มี มีอะไร มามงมามี ไม่มี เบรอ Hi what's up ชาวไทย โอเค let me just แล้วนอกเหนือจาก L มีอะไรอีกอะ Let me scan all your ตู้นะ Don't jump มีนะ ไม่เอานะ อย่าเพิ่งจอมฉัน เดี๋ยว ไม่เจอ ไม่มี ไม่อะไรเลย มีแต่ตัว L อะ พี่จะรู้ไหม ลองไปก่อนดูกันเนอะดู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  Yo man I'm back. Hi โอ้ยโอ้ย wrong room นะ ผิดที่ผิดทาง ดูทางด้วยค่ะพี่ มา The code behind the red behind not inside นะ ผิดสองรอบตึงๆ ครูอังกฤษน้ำตาไหลละ เอาจริง ครูอังกฤษคือแบบ ทำไมไม่อ่านโจทย์ให้มัน carefully กว่านี้ลิ You know you should read it carefully นะ Behind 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 like here เหรอ <coughs> How to drag it off อะ <laughs> How to drag it อะมันลากไม่ได้อะหรือเราต้องทำยังไง ปีนตู้ โอ้โอ้อย่าปิด อย่าปิด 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 ไม่เอาไม่ดี ไม่งาม ไม่ได้ แล้ว L คืออะไร สงสัย อันนี้สงสัยจริงๆ Hey bro, where do you seek the code, man? I cannot drag no nothing เลยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย พี่ได้แค่อ่านโค้ดในตู้ not the behind one อะนึกซะว่าเรามีเพื่อนนะในเกมนี้เราไม่ต้องกลัวแล้ว ตอนนี้เรามีผู้ชายที่ชื่อไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเรามีคนนี้ นายนี้ นายเนี่ย นะ behind กระโดดได้ไหมไม่ได้ <laughs> โอ้ยนี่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 1990 1990 วิ่ง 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 เอ้ย man, I know the code แล้วนะ You better prepare นะ โอ้เฮ้ Open the door. How to open the door? Do I click? อ๋อ นี่ไงนี่นี่นี่ 1 9 9 4โคเรียบร้อย เปิดประตูสู่อาเซียน How to open the what do we need อะ Crowbar. Do we need this? No. ไม่ต้องการ เราไม่ต้องการอะไร วิ่ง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  ได้นี่แหละ งัด the ตู้ inside open up the door How to อ๋อ นึกว่าอันนี้เหรอ ปึ๊บปั๊บ What's next ทำอะไรต่อ ได้แล้วปะ Let me go. It is time for a new day. โอ้โหพี่ชาย ฮัลโหล Hi สวัสดี ยามเช้า ยามกลางวัน ยามเย็น เปิดประตู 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 Let me in. Goodbye. เออ จบแล้ว และนี่ก็คือ Wrong Floor by N something นะ ก็ spooky น่ากลัว หลอน ขนหัวลุกดี ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งริงๆให้ลิด้วย อันนี้เป็น Halloween Special นะ ปกติลิจะไม่อัดแบบนี้ แต่ก็ hope you enjoy นะสำหรับใครที่อยากให้ลีเล่นเกมอะไร แล้วก็มีเกมแนะนำอะไรอย่างนี้แบบว่า เฮ้ยพี่มีเกมนี้มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยลองดูเป็นเกมผีเกมนู่นเกมนี่อะไรก็เหอะไม่ต้องผีก็ได้อะไรก็ได้ เล่นหมด แค่ทิ้งชื่อเกมไว้ในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวลีไปตามอ่านแล้วเดี๋ยวลีไปลองเล่นดูในคลิปถัดๆไปเนาะก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย